ไอ้เหี้ย
ใหม่ แต่ตอนนี้ช่วยไม่ได้วิ่งไป
Headshot.
ไปแตก แตกสามแตกสามแตกสาม
เย้ ได้ได้
Headshot. Headshot. Headshot.
ไปตาย
มาลงมาลงมา
กูจะตายแล้วเนี่ย
ไปแตกไอ้สัตว์ แตกอีกหนึ่งไอ้สัตว์มาดิ เดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วยไม่ต้องห่วง
Headshot.
เอาถ่ายคู่
เอาเอ็ม
เฮ้ยบนปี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 น ปีนปีน
Headshot.
เฮ้ยปั๊ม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 เข้าปั๊มเข้าปั๊มเข้า
เข้าของฉันตัวนึงมาแดงอ่ะมาแดง ใต้ตึกใต้ตึก
ตาย ตายสัตว์มาดิยัดแม่โดนหัวไม่ตาย
Headshot.
มันติดมันบักโล่อะไอ้เหี้ย เนี่ยมันโดนหัวอีกแล้วไอ้สัตว์ตาย
วิ่งช้า
พี่อย่าพี่อย่า พี่หลบพี่หลบ
Headshot.
เฮ้ยโอ้เยี่ยม
Headshot. ตาย ตายสองไอ้สัตว์ วิ่งข้ามมา ตายหนึ่ง
Headshot. Headshot.
สัตว์ เข้าเต็นท์ตัวหนึ่ง
หลังโพสมี
ตายแล้ว
Headshot.
ถ้าโดนชาร์จบอกเอ้ยหนีหนีหนีมา ตายแล้วพี่ หัวมันทะลุไอ้เหี้ย โดนละผมโดนละช่วยหน่อย
Headshot.
ไหนมีไหนมีหลังเข้า
I'm from Las Vegas, and I say kill 'em all.
นี่อยู่หลังโพสกันเหรอ
อยู่ข้างหน้าพระแอบไว้
Headshot.
เอาอยู่นะฝั่งนั้นนะเดี๋ยวดูเดี๋ยว
เวียแจ๊เวียแจ๊อย่าโผล่ไป เวียแจ๊ตรงไหนวะ
หลังโอ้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 
เข้าเข้า
พี่แล้วว่าเราเราคงเป็นฝ่าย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 แล้วแบบพี่เราฝ่ายลุกแล้วไม่ไหว เธอมัน
ฝ่ายลุกด้วยฝ่าย
มัน
ลุกด้วย
เยอะมาก
คือ
เขามีตัวหนึ่งหัวเขาน่าจะเป็นสไน
พี่จะบอกว่าพี่ไม่มีฟาร์มาร์ทเว้ยตอนเนี้ย
โอ้มีสองตัวครับโอ้มีสองตัว
แต่พี่อยู่บ้านตู้เย็นไงแล้วมันชาละ
Headshot.
เวียตาเอ้ยหลังพี่เข้าอ่ะ
ไอ้ไอ้
พี่ตาย
Headshot.
เฮ้ยข้างรั้วข้างบ้านสองชั้นเอ้ย
นี่อะไรกันบ้างออกมา